นายจะไม่กินเลือดของฉันใช่ไหม
ไม่หรอก
หรือนายจะมัดฉันไว้กับต้นไม้แล้วก็เผาฉันทั้งเป็น
ไม่
แล้วเราจะสามารถหย่ากันไหมหลังจากที่เราแต่งงานกันไปแล้วน่ะ
แน่นอนสิ
มันง่ายขนาดนั้นจริงเหรอคนจนแน่ใจนะว่าไม่ได้ปิดบังอะไรจากฉันน่ะ
เปล่าไม่มีอะไรอื่นเลย
คนจนคุณกำลังโกหกคุณต้องการให้ฉันเปลี่ยนคุณเป็นชิวาว่าไหมล่ะ
เธอรู้ได้ยังไงว่าฉันกำลังโกหก เอาล่ะจริงๆแล้วมันก็ไม่ใช่ความลับอะไรมากมายนะ เพื่อจะปลดคำสาปได้เราสองคนจะต้องรักกันจริงๆงั้น ผมหวังว่าคุณจะพิจารณาเรื่องนี้บ้างนะ
ตกหลุมรักเหรอรักกันจริงๆน่ะเหรอนั่นมันมากเกินไปนะสำหรับคำถามก่อนแต่งงาน แล้วนี่นายจะแปลงร่างเป็นสิ่งนี้ตลอดไปเลยไหม ฉันสามารถช่วยดูแลนายได้หากจำเป็นเพื่อเป็นการขอบคุณผลจากการที่นายช่วยทับเขามาก่อนหน้านี้
ไฮดี้ได้โปรดเชื่อฉันเถอะนะฉันช่วยท็อปเขาเพราะฉันต้องการช่วยเหลือเธออย่างจริงใจฉันไม่ได้พยายามใช้เธอเลยนะ ไฮดี้ให้โอกาสฉันหน่อยเถอะมาลองเดทกันสักตั้งฉันสาบาน ฉันรับประกันเลยว่าฉันจะไม่ยอมแพ้ แม้ว่าภายหลังมันจะไม่ได้ผลก็ตามเถอะ ฉันสาบานว่าฉันจะไม่รบกวนเธออีกต่อไปถ้าเธอยังไม่อยากแต่งงานกับฉัน
นายโกหกอีกแล้วเหรอการโกหกเป็นสิ่งจำเป็นไหมเพื่อให้ฉันแต่งงานกับนาย
ไฮดี้เธอพูดแบบนั้นได้ยังไงแน่นอนฉันจะโกหกเพื่อแต่งงานกับเธอก็เพื่อความสุขของเราไง
คุณโจรคุณช่วยแปลงร่างให้ฉันดูอีกครั้งได้ไหม
ได้สิ
เอาล่ะอย่างน้อยคุณก็ดูหล่อเหมือนต้นฉบับนะ เจ้าหมาเอียนตั้งแต่นายที่ช่วยท็อปข้ามาก่อนหน้านี้ฉันจะตอบแทนนายนะเราจะไปจดทะเบียนสมรสเพื่อทำลายคำสาปของนายกัน
โอเคครับเข้ามาใกล้อีกนิดนะครับทั้งสองคน คุณผู้หญิงครับช่วยยิ้มอีกหน่อยนะครับ ทั้งคู่ยืนห่างกันมากเกินไปนะครับ คุณผู้หญิงครับช่วยเอียงศีรษะเข้าไปใกล้คุณสุภาพบุรุษหน่อยได้ไหมครับ
แค่อดทนไว้เมื่อจดทะเบียนสมรสเสร็จแล้วคำสาปของเขาก็จะถูกยกเลิกทุกอย่างก็จะหายไป
เอาละเนาะ3 2 1
คุณโจร ฉันคิดว่าคุณบอกว่าคำสาปจะถูกทำลายเมื่อเราแต่งงานกันแล้วใช่ไหม นี่น่ะเป็นวิธีปฏิบัติกับคนที่ไว้ใจคุณน่ะเหรอ ฉันคงจะบ้าไปแล้วที่ไว้ใจคุณ โอ้ยตายเถอะ ฉันไม่เคยเดทเลยสักครั้ง แล้วจู่ๆฉันก็กลายเป็นผู้หญิงที่แต่งงานแล้วเนี่ยนะ
ไฮดี้ ดูสิ ฉันชอบเธอจริงๆเนาะ แต่เธอไม่มีความรู้สึกใดๆเลยต่อฉัน ดังนั้นบางทีนั่นอาจเป็นเหตุผลว่าทำไมคำสาปถึงไม่ยอมยกเลิก
ฉันค่อนข้างประหลาดใจที่นายพูดความจริงนะ
เธอจะรู้ได้ยังไงว่าฉันพูดความจริง ฉันคิดว่าเธอจะไม่เชื่อฉันซะอีก
เพราะว่าคุณไม่ได้กลายเป็นหมาไงเล่า ทั้งหมดนี่คุยเรื่องที่หลงไหลฉันเถอะ เราเพิ่งจะเจอกันเมื่อ2 วันก่อน ความรู้สึกนี้มันเริ่มก่อตัวตั้งแต่เมื่อไหร่กันนะ
ไฮดี้ จริงๆแล้วไม่ใช่แค่2 วันก่อนที่ฉันเห็นเธอเมื่อครั้งแรก เธอไม่รู้หรอกว่านั่นคือทั้งหมด เธอกำลังแถลงข่าวที่จัดโดยกลุ่มท็อปข่าวเมื่อ5 ปีก่อนไงล่ะ จำได้ไหม เธอยืนอยู่บนเวทีในชุดสีดำผมมัดขึ้นและติดดอกไม้เล็กๆสีขาวเอาไว้
เมื่อ5 ปีก่อนงั้นเหรอ อ้อจริงสิ มันคืองานแถลงข่าวหลังเกิดอุบัติเหตุทางรถยนต์ที่เกี่ยวข้องกับพ่อของฉันและลุงมุก มันเป็นช่วงเวลาที่ยากลำบากที่สุดในชีวิตของฉัน
ตอนนั้นเธอดูซีดมากและมีน้ำตาคลอเบ้า แต่สายตาของเธอนั้นเข้มแข็งและระมัดระวัง แล้วเธอก็พูดแบบนี้ ท็อปข่าวกรุ๊ปจะไม่มีวันเลิกกิจการ
ท็อปข่าวกรุ๊ปจะไม่มีวันเลิกกิจการตราบใดที่ดิฉันยังอยู่ตรงนี้
ความเปราะบางของเธอเชื่อมโยงกับความดื้อรั้นในตัวของเธอในช่วงเวลานั้น มันทำให้จิตใจของชายหนุ่มปั่นป่วนเลยล่ะ
คิดว่าเขาอยู่ที่นั่นจริงๆเมื่อตอนนั้น
ตั้งแต่วินาทีนั้นเป็นต้นไป เธอก็เป็นคนเดียวในใจฉัน
เขาไม่ได้แปลงร่างเป็นสุนัข เขาพูดความจริงเหรอ ตื่นสิไฮดี้ซอม ฉันควรทำให้แน่ใจว่าความรู้สึกของเขาสามารถทนต่อการทดสอบของเวลา อย่าใจอ่อนเชียวนะ เธอถูกหลอกให้แต่งงานไปแล้ว เธอกลายเป็นผู้หญิงที่แต่งงานไปแล้ว นายพูดถึงความรักที่นายมีต่อฉัน แต่นายไม่เคยอยู่แถวนั้นเลยตลอด5 ปีที่ผ่านมา
หลังจากนั้นมาแล้วฉันก็กลับมาที่ประเทศบ้านเกิดของฉัน เพื่อจัดการเรื่องย้ายโรงเรียน เตรียมพร้อมที่จะกลับไปหาเธอ ถึงอย่างนั้นแล้ว ฉันประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์ และต้องรักษาตัวเป็นเวลานานหลายปีที่โรงพยาบาล
แล้วนายได้รับบาดเจ็บมากไหม ตอนนี้อาการบาดเจ็บของนายเป็นยังไงบ้าง
ฉันฟื้นตัวแล้วล่ะ หากเธอไม่เชื่อฉัน ทำไมไม่ลองตรวจสอบดูด้วยตัวเองล่ะ
แขนที่แข็งแรงและมั่นคง กล้ามเนื้อกระชับทั่วร่างกาย เส้นเลือดขอดที่มองเห็นใต้ผิวหนัง ปรากฏว่ามีกล้ามเนื้อมากเป็นพิเศษ